ว้าย ออกแล้ว ออกเป็นตัวแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกเป็นตัวแล้วสองตัว มีสองไข่ตอนนั้นนี่เป็นสองตัวแล้ว นี่เพิ่งมาอัปเดตวันนี้ฝนไม่ตกเหมือนเดิม แม่เขาคงไปหาอาหารเนี่ย โอ้ยน่ารัก ดูดู นอนกอดกันกลมเลย สองไข่ สองใบ ดู เห็นชัดๆเลย โอ้ย ดูดูดู นี่รออาหารจากแม่ รออาหารจากแม่มา เร็ว เดี๋ยวก็โตแล้วเนี่ย ผิวเขา ไม่มา กี่อาทิตย์อะ สองอาทิตย์หรอ สองสามอาทิตย์หรอ นี่ตัวเขา ตัวเขาแข็งแรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีขนออกมาละ น่ารักอ่ะ อืม ดู ตายแล้ว นี่รอแม่เข้ามาเสิร์ฟอาหาร แม่คงไปหาอาหารอยู่ โอ้ยนอนรอ ดู ดูเพื่อนๆ มาอัปเดตแล้วนะคะ ดู อัปเดตแล้วค่ะ ดูนอนกอดกันกลมเลย เห็นชัดๆเลย นี่แม่เขาตอนเช้าแม่เขาคงป้อนไปแล้วมั้งเนี่ย คงไม่เห็น ปกติเขาต้อง อ้าปาก ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย นี่คงอิ่มแล้วก็นอนพักนี่ แม่เขาคงไม่อยู่แล้วนี่ ตัวเขาแข็งแรงแล้วนะเนี่ย ตัวเขาแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเห็นแล้วก็น่ารัก อัปเดตนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีขนเขาจะออกมาหรือยัง เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ